วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน วันนี้นางก็มากับพี่สาวนะคะ <laughs> เอาลาว
เอา
ลาวกับไทยเนาะ เว้าภาษาลาวเนาะ นางจะเป็นคนเว้าภาษาลาว
ได้เลย
พี่สาวฮู้บ่ภาษาลาว
ฮู้เบิดแหละ
เอา
เว้ามาโลด
ที่พี่พายอยู่เนี่ยเขาเรียกอะไรคะ
นี่เขาเรียกว่าเรือนะ
เรือ
เรือ
เรือ บ่แม่น นางว่าบ่แม่น
ฮะ
เนี่ย พายเรือ
โอ้ อันนี้ไม่
พายเฮือ
พายเรือบ่
ภาษาไทยเรียกอะไร
พายเรือนั่นแหละ
พายเรือเหมือนกัน
พายเรือ
พายเฮือ อยู่บ้านเฮาละพายเฮือเนาะ
เออ พายเฮือจ้ะ
อ่ะ ดีๆ เด้อ อย่าพาล่มนะ
บ่ล่ม บ่ล่ม เสร็จปิ๊กได้มาฮับเด้อ
ถ้ากลับไม่ได้ก็มารับเนาะ โอ้ นั่น สมบูรณ์นะคะทุกคน ก็คือ รู้สึกว่าเรือมันปิ่นนะพี่ <laughs> ปิ่นไปปิ่นมาอยู่ เอื้อยก็พายเฮือเป็นบ่
บ่เป็น ไปแนวนั้นน่ะ
อ๋อ เป็นแนวนั้น
แล้ว มารับเนอะไปไม่ได้แล้วนะ
มารับ พี่สาวอยู่นี่นานแล้วบ่
โอ้ อยู่ได้ 23 ปีแล้ว
23 ปี พี่เป็นคนไทยเลยบ่
ไทยเลยค่ะ
อะ พูดภาษา
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสาน
เป็นคนจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ คนสุรินทร์เนี่ย เห็นไหม น้ำท่วม อันนี้มันทุ่งนานะคะ ทุกคนที่นางอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือ
นานะ
น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมนาพี่ กี่ไร่นะพี่ กี่ไร่
20 กว่าไร่
20 กว่าไร่ค่ะทุกคน นาพี่ไม่เหลือเลยสักอย่างหนึ่ง พี่พายเข้าไปตอข้าวได้ก่อน
ตอข้าวยังกันนะ กันแท้นะ
คันนาวะ เออ เออ ไปหาคันนา รู้สึกว่าเรือมันปิ่นไปปิ่นมานะ นางเวียนหัวแล้ว
ไปมันได้สักอย่างว่ะ
ไปทางไหนก็ไม่รู้เลย รู้สึกแบบ แล้วว่าเราจะไปนู่นเนาะ
เออ
ไป เราไปหา ไปหุ้น เออ ไปหุ้น
เนี่ย เออ เออ ไปทางไหนวะ เดี๋ยว
อ่ะ เรากวักไหม กวัก
เดี๋ยว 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 ผัวบอก
ผัวบอก <laughs> พี่ชายบอกเนาะ บอกว่าพายเรือแบบนี้แบบนี้หั้นนะ <laughs> เว้าลาวกับเว้าไทยปนกันเนาะ
ไปมาไปบ่ได้แล้ว เฮ้ย ไปทางหน้าดีกว่า
ไปทางหน้า โอ้ย สงสารพี่เนาะ นา 20 กว่าไร่เนาะ มันบ่เหลือจักอย่างเลย
ไม่เหลือสักอย่าง
กุ้งที่อันเลี้ยงไว้ก็ไม่เหลือเนาะ หายไปหมด
ปลาก็หายไป
ปลาก็หาย
ปลา 10,000 กว่าตัวไม่เหลือสักตัว
ปลา 10,000 กว่าตัวน่ะ สู้ๆ พี่ ไม่เป็นไรเนาะ เราเอาชีวิตรอดก็พอแล้ว
จ้า
คนเราถ้ามีชีวิตรอดนะ ก็คือยังสู้ได้อยู่ <laughs> เนาะพี่เนาะ เอาใหม่ หาใหม่ สร้างใหม่ เพราะว่าชีวิตคนเรามันสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญ ชีวิตคนเราเนี่ยสำคัญที่สุดเนาะพี่เนาะ
สำคัญเลย
ใช่
กินอยู่ข้าว
กินอยู่ ใช่ โอ้ ดูดิ นา <laughs> นาเป็นทะเลหมดเลย
ทะเล
ตายตาย เป็นทะเลเลย แต่ก่อนเป็นทะเลข้าว เดี๋ยวนี้เป็นทะเล ทะเลน้ำ บาดาล
เมืองบาดาล
จมอยู่บาดาลเลยค่ะทุกคน โอ้ย นะ
ตกลง <laughs> ไปอยู่ วนไปวนมาไปไหนก็มันถูกต้องสักทีอ่ะ
<laughs> พี่พายเรือบ่เป็น แม่นบ่ นางยิ่งพายไม่เป็นเลย นั่งนิ่งๆ เพราะว่ากลัวตก กลัวตกน้ำ เออ ไม่ใช่ว่าอะไรนะ <laughs> พายเรือดูบรรยากาศน้ำท่วมทุ่งนาตัวเอง <laughs> แม่นบ่เอ้ย
เออ เย็นๆ
เออ เย็นๆ เลย วันนี้เนาะ เขาเจ้ามาตกปลาเนาะ ได้หลายเนาะเอื้อย
เออ ได้คนละ 3-4 โล
นะ ได้คนละ 3-4 โลมา อู้ เต็มเลย เต็มถนนเลย เต็มที่พี่อยู่นี่เนาะ ปลาออกเยอะ
เปิดฟิชชิ่งแล้ว
ใช่ ว่าไปก็แบบ <laughs> เออ ท้อนะ
ก็
นอนไม่หลับเลยใช่ไหมคะพี่
โอ้
พี่นอนไม่หลับ
นอนหลับจนจะเป็นประสาทละ
พี่เขาแบบนอนไม่หลับ ปวดหัวมาก วันนั้นนางเตรียมพร้อมนะ เตรียมไฟฉายอะไรเรียบร้อย
ใช่
มันจะมาขนของ <laughs> พี่บอกว่าอะไร ไม่เป็นไรอะ <laughs> ไม่เป็นได้ไง อู้ ทางอันเนี้ย ถ้าอะไรเขาเรียกอะไรพี่เนี่ยนะ
ไหน
เนี่ยเนี่ย
แผงก้า
แผงก้าเนี่ย ถ้าลอยไปนี่ โอ้โห ยิ่งเสียหลาย
แผงใบละ 25 บาท
แพง ใบละ แพงเลยเนาะ
25 บาท แพงกว่ารถปลูก รถปลูก 400,000 แผงนี่ขาด 10,000 นี่ก็เป็นเงินหลายแสนแล้ว
โอ้ นี่ดูดิ กี่ เอารถมาขวางเลยใช่ไหม รถนะไม่แพงเท่าแผงอีกนะ ถ้าแผงลอยไปเดี๋ยวหมดเลย
หมดเลย รถปลูกไม่แพง
ใช่
ปลูกแค่ 400,000 กว่า
มา
แต่แผงก้าแพง
ก้านี่แพง
ถ้าเขาเห็นหมู่เฮาขี่หมู่นี่มันคือพายเรือเวกไปเวกมา
ใช่ รู้สึกแบบมันอยู่เหมือนเดิม <laughs> เรืออยู่เหมือนเดิมเลย นางอยากไปนู่นน่ะ
ไหน
นู่น ไปได้
ไปได้บ่
ยังว่าอยู่ ไปได้ไหม นี่ ไอ้บ่าวเนาะ <laughs> ไอ้บ่าวก็กินเหล้า หมากลิ้นฟ้าน่ะ เยอะมากเลย อาหารที่นางชอบนะเนี่ย หมากลิ้นฟ้า ป้าพี่เอ้ย กว่าจะทำนาเสร็จ แล้วก็ใส่ปุ๋ย โอ้ย ใส่อะไร ลงทุน
ที่เนี่ยพี่ลงทุนเทื่อละ
เทื่อละ
7-8 หมื่นเงิน
ป้า 7-8 หมื่น แล้วเราอันนั้นเนาะ
น้องอาย
เนี่ย <laughs> ขี่เรือค่ะ
ไปมาบ่ถึงไสดอกคือ
นั่นแหละ มันรู้สึกมันอยู่เหมือนเดิมอะ
มันไปบ่เป็นเด้
ใช่ นางเหน่งนางก็กลัว กลัวเรือล่ม <laughs> รู้สึกมันอยู่ที่เดิม <laughs> เอาตามกระแสน้ำเฉยๆนะเนี่ย แบบน้ำพัดไปแล้วก็ไปอย่างเงี้ย
ไปตามน้ำ
ไปตามน้ำเอาเนาะ เออ โอ้โห เออ ยังได้อยู่
ได้อยู่เว้ย
อ่ะ <laughs> ปิ่นไปทางไหนเนี่ย
แล้ว
เออ ทำแบบนี้ก็ได้เนาะ ถ้านางพายจะได้ก่อ
ได้
ผู้สาวพายเรือ สาวพายเรือ สาวพายเรือ <laughs> พายเรือบ่เป็นเลย เอา แต่
ไป เอาหน้าไปหลัง เอาหลังไปหน้า
ขออย่างเดียวอย่าล่มก็พอ มีคนหัวเราด้วย
ตลก
เราจะไปถึงจุดหมายไหมคะพี่ วันนี้
สิบ่ถึง
นางว่าจะค่ำละดิ ปิ่นนี้ละ เรือปิ่น
โอ้ หมากลิ้นไม้งาม
เยอะมากเลยหมากลิ้นไม้อะ ที่สวนพี่หมดใช่ไหม
หมด
โอ้ หมดนี้เลย สวนพี่หมด เป็นทะเล
ทะเล
จมอยู่บาดาลเลย ข้าวก็อยู่เมืองบาดาลเลย
อยู่เมืองบาดาล
อ่ะ ตอนน้ำมานะพี่ทำยังไง มันได้ยินมาแบบไหนอะ
มันดังผูผะผูผะมา
ดังแบบทาดมาแบบนี้เลยเหรอ หรือแบบ
เหมือนน้ำป่าไหลหลากนะ มันมา
โอ้ มาทีเดียวเลยค่ะทุกคน เอาอะไรไม่ทันเลย ก็คือแบบทุ่มมาทีเดียวก็ข้าวของอะไรก็แจกกระจาย
หายหมด
หายหมด
ก็เดินไปตามกระแส
ดีแล้วพี่เอาชีวิตรอดเนาะพี่เนาะ
โอ้ ประเดี๋ยวนี้
โอ้ นางเห็นคนเสียชีวิตเยอะนะ
แม่สาย
แม่สายก็มีคนเสียชีวิตเยอะ สงสารเนาะ สงสารคนที่แบบ
กล้องตัวงามเนาะ
<laughs> กล้องสวยค่ะ ไม่ เป็นนำคน คนก็สวย วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่แบบนางก็มาชิวๆ มาถ่ายบรรยากาศรอบๆ สถานที่พี่สาวเนาะ ที่น้ำท่วม แล้วก็เสียดายข้าว <laughs> นางพูดไปพูดมาก็เสียดายข้าวเหมือนเดิม
ไม่ใช่ทะเลนะคะ ทุ่งนา
ทุ่งนาค่ะ ไม่ใช่ทะเล
โอ้โห
ว้า พี่
ไปตามกระแสน้ำ
เออ ไปตามกระแสน้ำเอา มัน เราพายไม่เป็นเนาะ ตอนกลับเราถึงพายใหม่
แล้วตอนกลับเราจะกลับยังไง
ว่าอยู่
ไปไปอีหลีได้
พี่แบบ พี่สาวนางเนาะ พี่แบบน้ำตาตกเลยใช่ไหม ร้องไห้เลย
พี่ไก่น้ำตาตกเลย
พี่ไก่นอนไม่ได้เลย นอนไม่หลับ เพราะว่ามัน
ซีเรียส
มันมากเลยเนาะพี่เนาะ
ลงทุนเยอะ
ก็ว่าแหละ
ลงทุนหมดเยอะมาก
นี่ภัยธรรมชาติเนาะ พี่ ใช่ เป็นไรเนาะ
ทุ่งนา เหลือเมืองทะเลกันนะ
เมืองทะเล
มารับเนอะ
มารับเนอะ
ไปตามกระแสน้ำแล้วนะ
เขาเดินมารับ นู่นเนาะ
ไปตามกระแสน้ำอีหลีเด้อ
ใช่ จ้างมันเถอะ ปล่อยมันไป อย่านาง
เดอะบืน
ใช่นะ ดูดิทุกคน สงสาร โอ้ย แทบจะร้องไห้ ไม่ใช่แทบแล้วเนาะ ร้องไห้จริงๆ น้ำตานี่คือแบบ เออเลย ดูข้าวดิคะทุกคน จมหมดเลย น้ำน่ะ ตอนนี้น้ำก็คือเนาะ ถ้าเราลงไปนะ
น้ำลดแล้วนะ
เพียงคอนู่น นี่ก็คือน้ำลดลงแล้ว เนาะ
บ่เหลือหยังเลย
ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะพี่ สู้ๆ นะคะ เราแบบ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เราก็ยังทำได้ บางคนแบบหนีตายน้ำนะเนาะ โอ้ บ้านอะไรพี่ อยู่นั่นอะ บ้านอะไร
หัวฝาย
บ้านในหัวฝายเนาะ
ตรงนั้นท่วมอยู่ใน
ท่วมเลย โอ้ แบบ หลังคานี่มิดแล้วบอก หลังคามิดเลย แต่ว่าวันนี้น่าจะลดแล้ว เพราะว่าฝนไม่ตกมากเนาะ
ที่นานี่ลดมันก็ลดนะ
อ้าย พี่
ไม่อยากจะคิด
นั่นแหละ บั่นทอนจิตใจตัวเอง
เนาะ
รู้สึก
เนี่ยเพื่อนมาเก็บบักฮุ่งอยู่เนี่ย
นางก็รู้สึกแบบ ป้า ทำไมต้องแบบ ก็ว่าแหละเนาะ คนเรามันภัยธรรมชาติอะ ทำอะไรไม่ได้ บ้านพี่เนี่ยก็เกือบว่าอยู่ดอยแล้วนะเนาะ ยังท่วมอะ เชียงรายเนาะ วันนี้ลดหรือยังก็ไม่รู้นะ
ลดแล้ว
ลดแล้ว เชียงรายก็หนักหน่วง ก็เป็นกำลังใจให้พี่สาว แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนที่แบบ อะไรอะ เขาเรียกอะไร อุทกภัยเนาะ
อุทกภัย
สู้ๆ
สู้
สู้ๆ
กลับบ่ เลี้ยวกลับบ่
เลี้ยวกลับ พี่
เดี๋ยวมันจะ
พี่ ค่ะ ทุกคนก็ วันนี้นางก็มาทำคลิปกับพี่สาว เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สาวว่าสู้ๆ ต่อไป คนเรามันไม่แน่นอนอะไรสักอย่างเนาะ
จ้า
เมื่อวานนี้นางก็มาหาพี่เนาะ มาหาพี่ แต่ว่าที่บ้านน่ะ มีคนเสียชีวิต เพราะว่าเป็นลม <laughs> เอ้า
เดี๋ยว
วินหัวแล้วนะ เป็นหัวใจเนาะ แล้วก็ไป เนี่ย ไป
หัวใจวายฉับพลันบ่
หัวใจวายเฉียบพลันน่าจะแบบนี้ เขาก็ไปหาอยู่หากิน หาปงหาปลาเนาะ เพื่อบรรเทาชีวิตเนี่ย ไปแต่ละวันเนาะ แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมาแบบว่า
ตายคาที่เลยบ่
ตายบนน้ำเลยเนี่ย
บ่
ใช่ แบบน่าจะวูบเนาะ เขาก็มีตำรวจแล้วก็ ที่นี่เขาชันสูตรกันเนาะ ชันสูตรแล้วก็ว่าวูบเป็นลมไป แล้วก็จมลงน้ำอะไรเงี้ย น้ำก็ไม่ลึก น้ำก็ไม่ลึกนะ เพียงเอวเองพี่ ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่สาวหนูด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นางบ้าง พอนางมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ เนาะพี่เนาะ รู้สึกว่าอยู่เหมือนเดิมนะพี่เนี่ย
เดี๋ยว
มันวนเวียนเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้